<sighs> สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะ NEPJOON ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft เอ่อ เอาชีวิตรอด ตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับ ก็จากที่เห็น ตอนนี้ผมก็ได้ทำการสร้างบ้านไปแล้ว ถึงมันจะยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เถอะ นะ ก็ตอนนี้วัตถุดิบเรายังไม่พอ อ่า ผมก็ได้ไปทำการสำรวจเก็บวัตถุดิบอะไรเพิ่มเติมมาเล็กน้อย แล้วไปขุดเหล็กเพิ่ม เอ่อ ตอนนี้เราเผาทรายไปเพื่อทำกระจก นะ เดี๋ยวพอละ ตอนนี้ก็เผาเหล็กแทน เอ่อ ตอนนี้เราวันนี้เนี่ย ผมก็วางแผนว่าจะทำบ้าน แต่ว่าผมสร้างบ้านไปแล้ว ก็คือที่จริงอัดไปแล้วรอบนึง แต่คืออยู่ดีมันก็แหลก แหลกแบบไม่มีเหตุผลเลย ก็เลยเดี๋ยวจะไปสร้างคอกไก่แทน เพราะว่า อ่า นี่ คือจับไก่มาได้สองตัว แล้วก็ให้มันออกลูกไป คือไอ้ที่วางประตูเยอะๆนี้ไม่ใช่อะไรนะฮะ มันประตูมันเยอะ คือคราฟมา คราฟครั้งเดียวมันได้ประตูทั้งสามบาน ไม่รู้เอามาอะไรเยอะแยะ ก็เลยวางๆไปเลย อาจจะเอาไปใช้ทีหลัง เอาไปทำเป็นคอกไก่ตรงเนี้ย โอเค ตัดต้นไม้ คือตอนนี้เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าผมจะตายอีกรอบ เพราะว่าไม่ ไม่เหมือนตาที่แล้ว คือ อ่า ในตอนที่แล้วอ่ะ ใน ในคลิปที่แล้ว มันเหตุ เหตุการณ์ชุลมุนเกิน ฉุกเฉินไม่มีอาหาร แต่คราวนี้เนี่ยปลูกผักปลูกอะไรเรียบร้อย มีเนื้อ มีอาหารกิน ก็นั่นแหละ นอกจากว่าจะประมาทโดนเล่นที่เผลออะไรแบบนี้นะฮะ โอเค เราก็จะตัดไม้ โอเค เราเอาไม้มาวางไว้ดีกว่า ตอนนี้มีไม้อยู่ทั้งหมด สามสิบห้า ท่อน เอาสักหนึ่งสแต็กไปเลย หกสิบสี่ ก็คือถือว่าเป็นการเคลียร์พื้นที่ไปด้วย เออ มีม้าแต่ไม่มีอาน แย่จังเลย คือถ้ามีอานม้าอย่างน้อยๆก็อาจจะได้ขี่ม้า แต่เราไม่มีอานม้า ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย อานม้ารู้สึกว่าน่าจะได้จากการตกปลาหรือไม่ก็ไปดันใช่ไหม ลงดันเจียน ไอ้ดันเจียนที่มันมีสปา monster นั่นแหละ เออ ชีวิตของช่าง ช่างไม้ คนตัดไม้ โอเค เราก็จะตัดไม้ไปเรื่อยๆ หกสิบเจ็ดแล้ว เหลืออีกเท่าไหร่ เจ็ดท่อน เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ท่อนเดียว ช่างมันเถอะแค่นี้แล้วกัน ฮึบ กลับบ้าน วิว ฮึบ โอเค ออกไข่มาสองฟอง ปึ๊บ นอน คือที่จริงอะ ตอนแรกอะผมไม่ได้มาไอ้นอนอยู่ในบ้านหลังตรงนี้หรอก เดี๋ยว เดี๋ยวพา เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู มันเป็นบ้านที่ผมสร้างเอาไว้ก็คือเอาง่ายๆเป็นบ้านดิน ใช่ เป็นบ้านดินแบบไม่ใช่ใต้ดินนะ บ้านดินแบบบ้านดินเลย โอเค เอื้อ อ่า เดี๋ยวเรามาเก็บผลผลิต แล้วก็ปลูกเพิ่ม ก็ดูแล้วมันน่าจะไม่พอ โอเค ทีนี้ก็สับลงไปอีก เจ็ดท่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอ่อ เจ็ด เรียบร้อย ทีนี้ข้อไก่นะ ไอ้ข้อไก่นี่ก็ อ่า ไก่หลุด เดี๋ยว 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 ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้การ อืม ลงทุนสักหนึ่งเมล็ด เราจะขุดเอาเมล็ดออกมาแล้วก็ล่อมันกลับเข้าไปในบ้านก่อน อ้าว เดี๋ยว แล้วไก่อีกตัวมาจากไหน จำได้ว่ามีสามตัวเองไม่ใช่หรอ โอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็เอาไปปลูกขึ้น ฮึบ เอ่อ ผมต้องขึ้นไปบนบ้านนี่หว่า เอ้า เอ๊ะ โอ้ ฮึบ โอเค เดี๋ยวครับ สติ๊ก แล้วก็ครับรั้ว ปึ๊บ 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 สิบสอง ก็จะเป็นเท่าไหร่ ไม่ ไม่พอแน่นอน เดี๋ยวครับเพิ่มอีกแล้วกัน ปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บ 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 เอ้ย ลืมประตูรั้ว เราก็ต้องค้าประตูรั้วด้วยนะ เดี๋ยวเข้าบ้าน เอ้ย เข้าคอกไม่ได้ อืม เอาไงดี ก็จะต้องเป็นตรงนี้แหละ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ โอเค ทีนี้ก็จะเหลืออยู่ อ่า เราขุดตรงนี้ ตัดตรงนี้ออก แล้วก็เอาประตูรั้วมา ใส่ลงไป โอเค ตอนนี้เราก็ได้เมล็ดมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาล่อไก่ออกมา พามันเข้าคอก เข้าได้ไหม ไก่มันไม่ออกมา ออกมาดิ อ๋อ มัน มันขวางทางกัน มันติดประตูเหรอหรือว่าอะไร อ่า ออกมาได้ละ โอเค ทีนี้เราก็ล่อไก่มันเข้ามาในนี่ ปึ๊บ สามตัว อีกตัวนึงเข้ามาสิ โอเค เข้ามาแล้ว ทีนี้ก็ ปิดประตู เรียบร้อย เอ่อ ข้าวโตแล้วยัง ยังไม่โตไม่เป็นไร เอาเมล็ดนี้ไปปลูกไว้ นะ ทีนี้เราก็จะ มีฟาร์มไก่ที่ผมไม่ได้ทำไว้กิน เออ โอ้โห ดูดิ อะไรเนี่ย ทำไมไอ้ตอนอยากได้เนื้อตอนนั้นมันได้แค่ชิ้นเดียวอ่ะ อันเนี้ยตบไปครั้งเดียวได้ตั้งสามชิ้นเลย เฮ้อ โอเค เราได้เหล็กมาเพิ่มสี่ก้อน รวมกับอันเดิมเป็นเก้า ทีนี้ คาบอะไรดี เอ่อ อืม ทำอะไรต่อดี มีไก่อยู่ตรงนู้นไปจับเพิ่มไหม ตอนนี้ก็ คิดออกแล้ว แล้วก็ทำไปแล้วส่วนหนึ่งนะ ก็คือ เนี่ย ต่อเติมบ้านไป นิดหน่อย ส่วนไอ้ตรงนี้ก็คือ ยังไง จะทำเป็นแบบหลังคาคอกไก่ โอ้ จีสัส โกยเถอะโยม ยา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  มามา ตามมา มา creeper ตามมา อีกครั้งเดียว สวยเรียบร้อย โอเคฮะ ตอนนี้เราก็จัดการ creeper ได้แล้ว คือไอ้ตรงที่ผมวางไว้เนี่ย ผมจะให้หญ้ามันแบบตึ๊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 บตามขึ้นมาอย่างนี้ แต่ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะทำได้ไหม โอเค ส่วนหลังคาบ้าน คือผมกะว่าจะขยายบ้านเนี่ยออกมาทางนี้อีกสักหน่อย หรือไม่ก็ไปทางนี้ คือทำให้มันเป็นอีกห้องนึงนั่นแหละ แบบจะได้ไม่ต้องขึ้นมาแล้วมันแคบเกินไปอะไรแบบนี้ นั่นม้าเหรอ โอเค เอ่อ คิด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  คือบ้านมันดูน้อยไปไหม ไม่หรอกมั้ง เนาะ ไม่น้อยไปหรอก เอ่อ ขยายไปตรงนี้ก็ต้อง ทำไง ทำเป็นระเบียง เอ๊ะ หรือฝั่งนี้ทำเป็นดินแล้วทำนั้นเป็นระเบียง ใช่ใช่ใช่ ฝั่งนี้ทำเป็นดิน โอเค เดี๋ยว เป็นสปีดรันไปเลย ดีไหม ดีเหมือนกัน โอเค ไป อืม ทางตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะ ขุดดินให้ผมคราฟขั้วแป๊บ ขุดด้วยมือมันช้า มัน มันไม่สะใจเอาซะเลย ปึ๊บปึ๊บ อ๋อใช่แล้วทีนี้ก็ ปลูกต้นไม้ไว้ มีอยู่แปดต้นก็ปลูกไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปลูกแบบปลูก ปลูกตรงนี้ไปเลย ไม่มีปัญหา มั้ง โอเค แล้วก็ปลูกตรงใกล้ๆข้อไก่ หนึ่ง สอง สาม ถ้าจำไม่ผิดเห็นเขาบอกว่าถ้าเราปลูก ต้นไม้อยู่ใกล้กับบล็อกอะไรเนี่ย มันก็จะทำให้ อ่า ไก่ออก ถ้าเจ้าออกมาเจ้าคือผู้ถูกเลือก เฮ้ย นั่นไงได้อยู่ อ่า แสดงว่าได้ผลนะ แต่ทำไมตรงนี้มันไม่ได้อะ หรือ หรืออะไรมันช้าเหรอ โอเค ขุดตรงนี้ออก ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ ปึ๊บปั๊บ โอเค ตรงนี้ออกด้วย อ่า ทีนี้เราก็จะ เอาไก่ไปย่าง โอเค ตรงนี้ก็ถือว่าดูดีขึ้นมานิดนึง เดี๋ยว เราก็จะ เออ เอาจริงด้วย เอาหินมาเผา ผมจะทำเป็น ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ stone brick ถ้าจะทำ stone brick รู้สึกว่าเราจะต้องมี เนี่ย ที่ ที่ตัดหินน่ะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวหาก่อน ตึ๊บ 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 ดี เฮ้ย อ่า นี่ไง stone cutter เดี๋ยวเราใช้หิน หินเล็ก โอเค ขอหินสามก้อน อ่า อีกก้อนหนึ่งมา เหล็กหนึ่ง โอเค ทีนี้ก็ค้าไปเลย แล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ โอเค stone cutter เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ ทีนี้เวลาเราจะใช้ก็แค่เอาหินยัดใส่นะฮะ มันก็จะได้เป็นแบบคุ้มๆเลย แบบหนึ่งก้อนหนึ่งอัน ไปเลย เพราะว่าถ้าหากเป็นแบบปกติอะ อย่างบันไดใช่ไหม ใช้หินหกก้อน เราจะได้บันไดมาแค่สี่ สี่อัน แต่ถ้าเราใช้เนี่ยก็คือหนึ่งบล็อกหนึ่งอันไปเลย เอ้ยเดี๋ยวสรุปเหลือไก่แค่สองตัวในนั้นเองเหรอ โอเคช่างหัวมัน อืมครับ stone brick stone brick เอา brick ไปใส่นี่ไงหนึ่งสองสาม ทีนี้เราก็จะทำการอัปเกรดตรงหน้าบ้านเรา โดยการเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยให้เป็น stone brick ก็คือดูจากมุมภายนอกมันดูแบบเหมือนบ้านมันสูงแปลกๆใช่ไหมแต่พอเราใส่นี้ไปปุ๊บ ปุ๊บ นี่เป็นไง ดูสวยหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามันดูแปลกๆแฮะ เออช่างหัวมันเถอะ โอเค โอเคไก่สุกแล้วนะ อืม เออเออเออ เออ ไก่ คือตอนนี้ก็คิดไม่ออกว่าผมควรจะทำอะไรต่อ อื้อ ตรงข้างบ้านนี่ เราจะทำเป็นอีกห้องนึง ดีไหม ดีแหละ โอเค ถ้างั้นก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน อาจจะสั้นไปหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะผมไม่ค่อยมีไอเดียเลย เดี๋ยวไปวางแผนอีกทีนะครับ โอเคครับ ถ้างั้นก็สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่รับชมจนจบ ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปที่หนึ่งก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับ ถึงมันจะไม่ได้อะไรก็เถอะ โอเค ถ้างั้นก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้า อาจจะมาในสัปดาห์หน้า หรือไม่ก็อีกสิบวัน ตามอารมณ์ นั่นแหละครับ ถ้างั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เย้